สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านส.ศิริร้อยเอ็ดมานำเสนอ iPad นะคะ ตัวนี้เป็น iPad Gen 6 นะคะ Wi-Fi 32 GB ค่ะ มาดูสภาพเครื่องกันนะคะ ด้านล่างไม่มีรอยนะคะ ด้านข้าง สวยไร้รอยค่ะตัวนี้ หน้าจอใหญ่ 9.7 นิ้วนะคะ รุ่นนี้สามารถรองรับปากกา iPad ด้วยนะคะอัพเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะคะ 16.4 เครื่องใช้งานลื่นมือค่ะ มาเล่นเน็ตทำงานหรือว่าเรียนออนไลน์ได้นะคะ ให้บุตรหลานใช้ได้นะคะ มาฟังเสียงข้างในกันนะคะ
And you let her go.
ปุ่มเพิ่มลดเสียงใช้งานได้ปกตินะคะ
Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last.
เสียงดังฟังชัดนะคะ ตัวนี้ ลำโพงไม่แตก ค่ะ
But dreams come slow and they go so fast.
ตัวนี้มีอุปกรณ์ก็คือกล่องแล้วก็ คู่มือนะคะ
You see her when you close your eyes.
แล้วก็มีชุดชาร์จเทียบให้ นะคะ
Maybe one day you'll understand why everything you touch.
สนใจทักมาหน้าเพจได้นะคะ ส.ศิริร้อยเอ็ดจัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ